สวัสดีพี่น้อง FC ครับวันนี้ไปรับงานมานะครับ น้องๆเขาบอกมาว่ารถนะครับมีอาการก็คือน้ำมันรั่ว ไหลออกหมดถังเลยนะครับทีนี้เมื่อเรารับงานมานะครับอันดับแรกผมจะพาพี่น้องมานั่งสันนิษฐานนั่งวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าน้ำมันรั่วเนี่ยมันจะรั่วออกมาจากตรงไหนมันถึงหมดถังได้นะครับอันดับแรกนะครับก๊อกเสีย น้ำมันไหลลงคาบูกักน้ำมันไม่อยู่หรือเปล่านะครับอันดับแรกนะอันดับที่2นะครับสายน้ำมันก้นถังแตกหรือเปล่าหรือว่าสายน้ำมันมาที่คาร์บูเรเตอร์แตกกันแน่นะครับอันดับที่3นะครับก๊อกน้ำมันนะครับก๊อกน้ำมันพวกนี้นะครับมันเป็นก๊อก vacuum เหมือนของสปาร์คเหมือนของ เวฟ125เหมือนของสมาร์ทนะครับทุกท่านนะลักษณะ แบบนั้นเลยเหมือนของ Y100 นะครับสำหรับฟีโน่กับมีโอตาคู่นะครับสันนิษฐานกันดูก่อนนะครับอันดับแรกเราก็จะถอด U-box นะครับ U-box นี่นะครับมีน็อตอยู่4ตัวนะครับสำหรับ U-box แล้วก็ใต้แบตเตอรี่อีก2ตัวนะครับเดี๋ยวเบิ้งส่งแล้วพี่น้อง FC เนี่ยรถจอดไว้จักเดือนเนาะเอามาตัวไอ้ตัวไส้มาเนาะนะครับพี่น้อง FC นะ รถน่าจะจอดหลายเดือนแล้วล่ะน่าจะขี่ไปได้นานแล้วนะครับถ้าหากว่าเราดูทรงจากตรงนี้แล้วนะครับน่าจะเป็นรถจอด โดนเติบแล้วล่ะครับพี่น้อง FC นะเอาละในเมื่อเราถอด U-box ออกมานะครับพี่น้องคิดว่าพี่น้องจะเห็นอะไรบ้างนะครับถ้าหากว่าเราถอด U-box ออกมานะครับโดยปกตินะครับในการเช็คคาร์บูเรเตอร์นะครับเราถอด U-box ออกนะครับในลักษณะแบบนี้เราก็จะมองเห็นเลยนะครับว่าจุดไหนที่มันเสียนะครับเราน่าจะสันนิษฐานได้นะครับตอนนี้ผมซูมให้พี่น้อง FC ได้เห็นกันนะครับพี่น้องดูออกกันหรือไม่ว่ารถคันนี้สาเหตุที่น้ำมันไหลออกจากถังมันเกิดจากสาเหตุอะไรเห็นบ่เห็นได้ยังซูมแล้วซูมอีกอยู่นั่น เห็นบ่พี่น้องถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวจะชี้โพงชี้เป้าเด้อ นะครับ นี่นะครับก๊อกน้ำมันก๊อกน้ำมันพี่น้องเห็นบ่ท่อขาวๆกับสายน้ำมันมันอยู่คนละหม่องกันเห็นบ่ มันหลุดออกมาได้จะไดพี่น้อง FC นะนี่สายน้ำมันนะครับอันนั้นก๊อกน้ำมันนะครับแต่ที่แน่ๆก๊อกทำไมสภาพมันเป็นแบบนั้นน่าจะก๊อกเสียด้วยแหละ นะครับอันนี้ก็คือต้นเหตุของรถคันนี้นะครับแล้วน้ำมันหมดถังได้อย่างไรนั่นหมายความว่าในช่วงที่เขาขับมานะครับสายน้ำมันหลุดบ้างหลุดออกมานะครับน้ำมันลงมาที่คาร์บูเรเตอร์ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งไหลทิ้งนะครับเพราะว่าสายมันยังไม่หลุดออกจากกันเต็มที่รถมันก็เลยสตาร์ทติดขับมาได้นะครับพอขับมาแล้วปรากฏว่ารถวูบดับนะครับนั่นหมายความว่าน้ำมันไหลออกหมดถังเลยนั่นเองนะครับทุกท่านนะนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับถ้าหากว่าเราไม่เก็บรายละเอียดจากลูกค้ามาได้ยินเพียงแค่คำว่ารถวูบดับเดี๋ยวไปรื้อถอดเครื่องเขาไม่ได้นะ <laughs> นะครับอันนี้ก็ต้องเช็คให้ลูกค้าด้วยนะครับอันนี้ต้องเช็คให้น้องๆก็ด้วยเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะหมุนโอกโลกนะครับฝาครอบวาล์วมันรั่วนะครับโอลิงฝาครอบวาล์วนะครับนี่มีแต่ขี้ตมมีแต่ขี้โคลนเลยนะครับน่าจะรถจอดแล้วล่ะตัวอ้ายเด้นี่น้องนุ่งนี่แม่ว่าตั้งแต่รถขี่อยู่ขี่อยู่ขี่อยู่แล้วตอนมันสิดับพี่น้องนะ ขี่อยู่ตอนมันดับนั่นพอดับแล้วจอดไว้อย่างที่ล่ะจักเดือนเลยนี่สภาพ <laughs> นะครับเบิ่งเอารถนะครับผมว่าน่าจะจอดตั้งแต่หน้าฝนแล้วเนี่ยตอนนี้มันจะเข้าปีใหม่แล้วเด้อนี่ปีใหม่แล้วนี่ นะครับสำหรับฟีโน่คันนี้นะครับนะครับเดี๋ยวเรามาทำการถอดกันตกออกนะครับแล้วเราก็จะมาทำการถอดฝาครอบท้ายเบาะนะครับเพื่อที่เราจะทำการถอดเอาก๊อกน้ำมันออกมานะครับเช็คก๊อกน้ำมันแล้วก็เปลี่ยน ท่ออากาศที่จะเข้าไปกรองสายพานนะครับเราต้องถอดชุดสีก่อนนะครับเมื่อเราคลายน็อตแล้วก็ตบมาด้านหน้าแบบนี้สำหรับฝาครอบท้ายเบาะนะครับทีนี้ก็นะครับฝาครอบด้านข้างมีน็อตด้านหน้า1ตัวตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ตรงนี้เลย นะฝาครอบด้านข้างแล้วก็ข้างใต้มีน็อตอีก3ตัว3ตัวครับพี่น้องนี่มีน็อตอีก3ตัว1 2นี่แล้วก็ตัวที่3ครับพี่น้อง3ตัวครับพี่น้องคลายน็อตแล้วก็ดึงออกมาด้านข้างมันอาจจะดึงยากหน่อยเด้อนะครับเพราะว่ารถมันเก่านะครับยางซับ หัวล็อกนะครับมันแข็งกระด้างนะครับต้องออกแรงนิดนึงนะไอ้ยางรูกลมๆนะครับเมื่อถอดออกมาแล้วเราก็จะเห็นขี้ฝุ่นโอกโลกอยู่แบบนี้นะครับถ้าขี้ฝุ่นเยอะๆแบบนี้ไม่ต้องสืบเลยนะครับรถคันนี้จอดนี่แหละจอดบ่โดนครับประมาณปีนึงนี่ <laughs> นะครับพี่น้อง FC นะ อันนี้ก็ถือว่ารถจอดนานสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะครับถ้าฝุ่นขึ้นแบบนี้ถ้ารถใช้งานทุกวันนะครับมันจะไม่มีหยักใยนะครับมันจะมีฝุ่นอย่างเดียวนี้น่าจะจอดนานสักพักหนึ่งแล้วล่ะ นะตรงนี้นะครับไม่มีปัญหานะครับขอว่าแต่ล้วงมือเข้าไปแมงงอดไม่ตอดก็พอแล้วนะครับ บ่มีงูเห่าก็พอแล้วนะครับแต่อาจจะมีน้องหนูนะในกรณีแบบนี้นะครับหนูอาจจะกัดสายไฟต้องรื้อเช็คชุดสีทั้งคันเลยอันนี้เป็นท่ออากาศนะครับที่จะ ชุดกรองอากาศชุดท่ออากาศนะครับ ของห้องสายพานนะครับตรงนี้นะครับนี่น็อตหกเหลี่ยมคลายอยู่ตรงนี้นะครับคลายเปลี่ยนท่อยางนะครับแล้วก็ มีน็อต2ตัวนะครับข้างบนนะครับ นี่ตรงนี้เราก็ต้องได้เปลี่ยนด้วยนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวฝุ่นเดี๋ยวโคลนเข้าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าสภาพภายในห้องสายพานจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ยังไม่รู้นะ อันนี้เราถอดออกมาแล้วเราก็จะเห็นก๊อกน้ำมันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะบางท่านอาจจะสงสัยว่าก๊อกน้ำมันตัวนี้ใส่กับมีโอเก่าได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้เด้อ ยามาฮ่ามีโอเก่านะครับ นูโว เทียร่า ลีโอนะครับ ลีโอ SE เนี่ยพวกนี้นะครับจะใช้ก๊อกตัวเดียวกันเป็นก๊อกน็อต2ตัวขันเข้ากับถังน้ำมันนะครับดังนั้นนะครับในเคสนี้ ก็ไม่ลงกับสปาร์กอีกสปาร์กก็ไม่ได้นะครับสปาร์กไม่ได้เพราะว่าสปาร์ก ท่อ vacuum มันอยู่ด้านข้างมันน่าจะไปติดอะไรสักอย่างนะครับถ้าเรามาใส่นะครับเราก็ต้องสั่งตรงรุ่นนะครับ ก๊อกน้ำมันตัวนี้ใช้ร่วมกันกับ มีโอตาคู่นะครับมีโอตาคู่นะครับฟีโน่นะครับฟีโน่กับมีโอตาคู่นะครับใช้ก๊อกน้ำมันแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าใครจะแปลงก็เวฟ125ก็ได้นะครับสแมัชก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตระกูล Y ลง Y 100ได้หมดเลยสปาร์กได้หมดเลยแต่นะครับผมไม่ขอแปลงดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวขับไปสายมันตึงสายมัน ไปชนนั่นชนนี่สายหลุดสายแตกมันจะมีปัญหาตามหลังมานะครับทั้งที่ของมันมีขายผมก็สั่งตรงรุ่นมาจะดีกว่านะครับตัวนี้ยังพอมีอะไรแท้อยู่นะครับสายน้ำมันนะครับผมก็จะสั่งแท้นะครับอันนี้เป็น นะครับกรองไซหรือว่ากรองหยาบที่อยู่ภายในถังนั่นเองนะครับถอดออกมาได้เลยนะครับทุกท่านนะ นี่ถอดออกมาล้างนะครับในเคสนี้นะครับผมก็คงต้องนะครับทำการ สั่งก๊อกน้ำมันสายน้ำมันท่อนสั้นแล้วก็สายน้ำมันท่อนยาวนะครับสั่งของแท้จากศูนย์โดยตรงเลยนะครับในช่วงนี้คันนี้อาจจะอยู่กับผมนานหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่สั่งอะไรมันอาจจะช้าสักนิดนึงนะครับเอานะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปทำการแก้ไขระบบเบรกให้น้องๆเขาก่อนเพราะว่าเบรกหน้ามีปัญหานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ